ศึก rematch ระหว่างอดีตคู่อริลูฟี่ปะทะกับล็อบลุจิใครกันจะเป็นฝ่ายที่เละเชื่อว่าทุกคนนั้นก็รู้นะว่าเป็นใคร ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดเต็มกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย ถ้าพูดถึงคู่อริคู่ต่อสู้คู่ที่เคยสมน้ำสมเนื้อ แล้วก็ดุเดือดนะครับกับลูฟี่ที่สุดเลย ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับก็อตบากี้นั่นเองหยอกหยอกหยอกไม่ใช่บากี้นะครับแต่เป็นร็อบลุจินะครับก็ถ้าใครนะครับติดตามวันพีชมาในช่วงแรกๆแล้วกันนะครับจะเรียกว่าแรกเลยเอาว่าค่อนๆกลางๆแล้วกันนะจะได้เห็นนะครับศึกการต่อสู้กับศัตรูนะครับผู้ที่เป็นอัจฉริยะนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกผู้ที่อยู่ CP9 ในอดีต อย่างร็อบลุจินะครับที่ปะทะกับลูฟี่ในยุคสมัยนั้น คือสมัยนั้นนะร็อบลุจิเป็นอะไรที่มันโหดมากๆเลยความสามารถอะไรต่างๆของเขานั้นนะครับแต่ด้วยการต่อสู้ที่ลูฟี่ใช้เกียร์3นะครับในการซัดเป้งเข้าไปนะครับใส่ร็อบลุจิ หลังจากนั้นพี่แกก็อันตรธานหายไปนะครับและกลับมาในฐานะ CP0 พี่เสกโรโซของเรา ซึ่งแน่นอนนะครับประเด็นที่มันน่าสนใจสุดๆเลยนะครับก็คือการที่พบเจอกันนะครับของลูฟี่แล้วก็ล็อบลุจิหนใหม่ครั้งนี้ ซึ่งสถานะนั้นแตกต่างกันไปและล็อบลุจินั้นก็อัปเกรดมานะครับอยู่ใน CP0 หน่วยลับของฝั่งรัฐบาลโลกที่มันสูงที่สุดนะครับและทางฝั่งของลูฟี่นั้นอัปเกรดมาอันนี้เหนือยิ่งกว่าเพราะพี่แกนั้นได้เป็นนะครับ4จักรพรรดิในเรื่องวันพีซเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเกียร์5ของพี่แก และเมื่อนะครับทั้งสองคนต้องมาปะหน้าเจอกันนะครับมันต้องเกิดการ fight กันนะครับและฝั่งไหนจะเละล่ะแน่นอนนะครับลูฟี่ไม่น่าเละหรอกทางด้านของร็อบลุจิแต่ว่ามันจะมีตัวแปรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะครับกับเหตุการณ์ต่อจากนี้ไป วันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดเต็มกันดีกว่านะครับการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับล็อบลุจินะครับของ2อริที่เคยปะทะกันก่อนหน้านี้กับสถานะที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันวันนี้เรามาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดหนักจัดเต็มเลย และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันดีกว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยการพบเจอกันของ2คนนี้เนี่ยมันก็มินเมมาแล้วนะครับตั้งแต่ภาควาโนะแล้วนะครับตอนที่เกาะโอนิงาชิมะเพราะว่าทางด้านของร็อบลุจินั้นเข้ามานะครับเป็นสายลับ 007 มาเพื่อทำภารกิจในการแย่งชิงตัวนะครับทางด้านของนิโคโรบินแต่ปรากฏว่านะครับด้วยสถานการณ์ต่างๆที่มันพลิกเหนือความคาดหมายที่ลูฟี่นั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะเหนือไคโดนะครับก็เลยทำให้ภารกิจในตอนนั้นก็ล้มเหลวไปนะครับก็เลยทำให้นะครับการพบเจอกันระหว่างลูฟี่กับร็อบลุจิในตอนนั้นก็ fail ไปนะครับก็น่าเสียดายไปแล้วแหละตั้งแต่ณตอนนั้น แต่ก็แน่นอนนะครับเมื่อคนเรานั้นเป็นเนื้องอกกันแล้วนะครับยังไงก็ไม่แคล้วกันนะครับพอในท้ายที่สุดแล้วล็อบลุจินั้นก็ได้มาเจอกับลูฟี่ในสถานที่นะครับที่ไม่น่าจะเจอกันได้เลยที่เกาะเอ็กเฮดนะครับศูนย์บัญชาการนะครับของดรเวก้าพังนะครับซึ่งการพบเจอกันครั้งนี้เนี่ยถ้าถามว่า2คนนี้ fight กันใครจะเละแน่นอนนะครับอันนี้ไม่พลิกโผนะครับคนที่จะฝั่งที่จะเละที่สุดเลยนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นสลับล็อบลุจิ ซึ่งแน่นอนมันจะไม่ make sense เลยนะครับถ้าหากล็อบลุจินั้นเหนือไปกว่าลูฟี่แข็งแกร่งกว่าลูฟี่และสามารถชนะลูฟี่ได้เพราะระดับพลังของลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับนะครับที่พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับกับ4จักรพรรดิเลยคือสามารถต่อสู้กับไคโดได้พอฟัดพอเหวี่ยงเลยและยังสามารถชนะไคโดนะครับที่เหนื่อยล้าลงไปได้นะครับสามารถล็อบลุจิเนี่ยที่เป็นเพียงแค่ CP0 เท่านั้นต่อให้เขานั้นเป็นโคตรอัจฉริยะในเรื่องวันพีชเลยแต่ในท้ายที่สุดแล้วการอัปเกรดพลังของล็อบลุจินั้นมันไม่น่าจะก้าวกระโดดเข้ามาในระดับจักรพรรดินะครับเทียบเท่ากับลูฟี่ได้เพราะลูฟี่นั้นเนี่ยที่พี่แกอัปเกรดมาได้ขนาดนี้เพราะว่าไปฝึกกับซิลเวอร์เรรี่มาเรื่องฮาคงฮาคิและพี่แกนั้นก็ผ่านศึกมามากมายนะครับไล่มาตั้งแต่ปะทะกับเจ็ดเทพโจรสลัดจนกระทั่งนะครับสามารถคว่ำนะครับ4จักรพรรดิอย่างไคโดได้จึงทำให้ลูฟี่ในตอนนี้มันเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับและด้วยร่างใหม่ของพี่แกเกียร์5นะครับมันเป็นอะไรที่มันหลุดโลกไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับถ้าหากต่อสู้กันแบบจริงๆจังๆนะครับไม่มีแบบว่าเกรียนๆกันเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะฮะลูฟี่นั้นเป็นฝ่ายที่ชนะร็อบลูจิได้อย่างแน่นอนนะครับแต่อาจจะต้องใช้สักเกียร์4ละกันในการต่อสู้นะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เคลมว่าทางด้านร็อบลูจิกากนะร็อบลูจิมีการเก่งขึ้นแน่นอนเผลอๆอาจจะอยู่ในระดับนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับแต่ถ้าจะแบบว่าโอ้โหระดับเดียวกับลูฟี่เลยเนี่ยมันคงจะเวอร์ไปนะครับและที่ผมพูดไปแหละครับว่ามันจะไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ไม่ make sense สุดๆเลยที่ร็อบลูจินั้นสามารถชนะในตัวของลูฟี่ได้แต่อย่างหนึ่งเลยนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับในวันพีซบางทีแล้วความแข็งแกร่งกว่าหรือพลังมากกว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายที่กุมความได้เปรียบหรือเป็นฝ่ายที่ชนะนะครับอย่าลืมแล้วกันนะว่าร็อบลูจินั้นเนี่ยยังมีอาวุธลับของตัวเองอยู่นะครับก็คือเซราฟิมคูมะนี่แหละกับความสามารถสุดโหดสุดขี้โกงกับพลังผลปีศาจนิคิวนิคิวนะครับที่ทางด้านของเซราฟิมคูมะนั้นสามารถใช้ได้ก็คือสามารถ teleport คนคนนั้นได้นะครับไม่แน่นะทางด้านของพี่ฟี่ของเรานั้นอาจจะไม่ได้ต่อสู้กับล็อบลูจินะครับโดนทางด้านของเซราฟิมคูมานั้นจัดการนะครับกระเด็นลอยไปไกลก็เหมือนเป็นการตัดบทลูฟี่ไปนะครับไม่ให้ต่อสู้นะครับกับล็อบลูจินะครับเพราะว่ามันก็ดูใจร้ายกับล็อบลูจิไปหน่อยนะเพิ่งเปิดตัวมาในฐานะ CP0 ต่อสู้นะครับยังไม่ได้สู้จริงๆจังๆเลยและมาถูกพี่ฟี่ของเราตบไปนะครับบางทีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นงานตัดบทไปเลยก็คือเอาลูฟี่กระเด็นไปก่อนแต่คงไม่ได้ไกลถึงขนาดโอ้โหหายไป 4-5 ก่อนนะอาจจะแบบว่าไปอยู่ตรงเรือนะครับซันนี่ของกลุ่มหมวกฟางก็ได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นมาสู้แทนนะครับแบบนั้นน่าจะแบบว่าเป็นอะไรที่มันลงตัวมากกว่าอาจจะให้ซันจิมาสู้แทนหรือโซโลมาสู้แทนอะไรแบบนี้นะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วก็ยังรู้สึกนะครับว่าการที่อาจารย์แกนั้นเขียนให้ร็อบลูจิกลับมามันต้องมีอะไรดีมีอะไรทีเด็ดบ้างล่ะอย่างน้อยต้องแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับและศัตรูของร็อบลูจินั้นก็คงจะไม่ใช่ลูฟี่และพอสู้ไม่ไหวอาจจะเป็นฝั่งของซันจิโซโลก็ได้เราคงได้เห็นนะครับการอัปเกรดของทางด้านร็อบลูจิว่าบางทีแล้วการที่เขานั้นเป็นอัจฉริยะอาจจะเกิดการพยองตนเองหรืออะไรก็แล้วแต่จึงทำให้การฝึกฝนนั้นไม่ได้เข้มข้นนะครับเทียบเท่ากับคนที่ไม่ได้เป็นอัจฉริยะไงพรแสวงมันจะน้อยนะครับจึงทำให้การที่เขาพ่ายแพ้ต่อลูฟี่ไป เขานะอาจจะต้องฝึกฝนอย่างหนักก็ได้นะครับก่อนหน้านี้จนแข็งแกร่งขึ้นมามากกว่าเก่าเยอะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ต้องมาวัดกันดูอีกทีแหละครับว่าแข็งแกร่งระดับไหนอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าผมว่าขี้หมูขี้หมานะคงอยู่ในระดับ7เทพแล้วแต่ถามว่าในระดับที่สามารถต่อสู้กับโซโลกับซันจิได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอวัดกันอีกทีนะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปละกันถ้าถามผมนะว่าถ้าการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับทางด้านของล็อบลุจินั้นใครจะเละแน่นอนล็อบลุจิเละแน่นอนนะครับแต่การต่อสู้นั้นจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอวัดกันดูอีกทีนะครับเพราะผมนั้นถ้าแทงเป็นหวยนะก็ยังแทงไปในส่วนที่ว่านะครับยังไม่ล็อบลุจินั้นต่อสู้กับลูฟี่หรอกและต้องทำให้ล็อบลุจินั้นนะครับไม่ได้ดูแย่เกินไปนะครับเพราะว่าเปิดตัวมาสักขนาดนี้แล้วนะครับบางทีแล้วล็อบลุจินั้นอาจจะแบบว่าเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะจนทำให้พี่แกนั้นไม่สามารถต่อสู้ได้อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีแล้วเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างครับคิดว่านะครับจะได้เห็นการต่อสู้กันระหว่างล็อบลุจิและก็ลูฟี่หรือเปล่านะครับและนะครับถ้าหากต่อสู้กันจริงใครจะเละนะครับเชื่อว่าหลายคนก็ตอบแทบ 100% นะว่าล็อบลุจินั้นคงจะเละและแน่นอนนะครับจะได้เห็นการต่อสู้คู่ทดแทนหรือเปล่าอันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยคลิปนี้ทำมาเนี่ยก็เหมือนเป็นเปิดช่องว่างอะไรกันให้แต่ละคนนั้นคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้ของคู่นี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับและเหมือนเดิมอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีซก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับประเด็นต่างๆนะครับจะอันดับก็ได้หรือว่าเป็นข้อมูลความลับอะไรก็แล้วแต่พยายามจะสรรหานะครับให้มันหลากหลายทุกคนได้รับชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ